เป็น
เออ สวัสดีครับ เอฟ ซี เพื่อนๆทุกคนนะฮะวันนี้พามาเดินตลาดนัด ที โอ ที
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปดิหนูถ่ายอย่างนี้ก่อนหนูถ่ายหน้าปกแป๊บแบตจะหมดแล้วอ่ะแบตพี่ใกล้หมดยัง
ยัง
เดี๋ยวขอกลับไปยืมที่ชาร์จหน่อยนะตอนนี้หนูสั่งไปละ
ได้ได้
น่าเชื่อไลฟ์หาอะไรคนแปดคนเลย ไม่เอาไม่
สวัสดีครับช่องอาจารย์หนุ่ม ห้าจี พามาที่ตลาดนัด ที โอ ที นะครับ เราจะไปดูกันนะฮะมีอะไรกินมั่ง มีของขายมากมายแค่ไหน ไปทุกคนไปกัน นี่บรรยากาศ บรรยากาศนะครับเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ บรรยากาศสดๆนะฮะ วันที่ยี่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ใส่ใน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 ป้ายให้ลูกค้ามอง
แกงลูกชิ้นปลากายนะฮะ ตลาดนัดจะวายหมดแล้วเนี่ย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะ มีขนมหวาน มากมายเลยนะครับผม นี่ สิบบาทเองเอาปะล่ะ
สิบบาทเอง ใช่หรอ
เออ
ไม่ใช่อ่ะมันเขียนผิดเปล่า น่าจะยี่สิบเขียนสิบบาท
กลับด้านเปล่า
ฮะ
เหมือนมันกลับด้าน
ลองถามดิพี่ลองถามดิ ถามว่าอะไร
อันนี้เท่าไหร่น้อง สิบบาทอ่ะ สิบบาทอ่ะ
ทำไมสิบบาทอ่ะ
ขายทอยเลเหรอ โอเคโอเค
เอาวะ
เอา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 
เอาค่ะเอา สิบบาทเองค่ะ
สิบบาทเอง
เอากี่อัน ให้หนูเลี้ยง
ฮะ
ทุกคนสิบบาทเองเพื่อนๆเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย
ของแพง
ของเนี่ย เอานี่นี่
บัวลอย
ปลากิมอันหนึ่ง
ถามมันนะ หนูบ้าง ไอแยกนะ พูดแล้วทำไมต้องเอาเหมือนกันวะ
เออแยกไปดิ
ทุกคนเนี่ยสิบบาทนะเพื่อนๆเนี่ยสิบบาทเองเนี่ย
สิบบาทถูกๆนะฮะ
ขายถูก ตลาดนัด เอ็น ที เอ็น ที สองนะมาเลยมาตอนนี้ยังทันนะเพื่อนๆเนี่ย
ฮะ
ฝากถือหน่อยได้ปะ ไม่มีอะไรใส่ดิ
นะ
ไม่เอาไม่เอาใส่นี่ดีกว่า ไม่เอามาให้หนูหนูอันใส่อันนึงพี่ถือของพี่ไป เอาใจ หนูไม่ได้นะคะ
สิบบาทสิบบาทแล้ว ลองรับตังค์ เออ
เนาะสิบบาทเองทุกคน
นะเดี๋ยวให้คนมาเยอะๆนะ เออ
ไปดูก่อนมีอะไรอีก
สิบบาทเอง
มันมีสองถุง
เออ มันจะเลิกไปแล้วมั้ง
เออเขาขายเลย นะ ขายเศรษฐีจากนี้ไปนะ
สวัสดีครับทุกคนฮะวันนี้ช่องอาจารย์หนุ่ม
เอ๊ะเรามาเช้าจะเก็บหมดแล้วอะ
ใช่เขาจะเลิกแล้วเนี่ย สวัสดีทุกคนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาจารย์หนุ่ม ห้าจี มาพาตลาดนัด tot นะครับ ตอนนี้ตลาดใกล้จะวายแล้ว ขายที่ซอยสิบสี่ป่ะพรุ่งนี้ ขายป่ะนะโอเค เดี๋ยววันนี้จะไปอุดซื้ออ่าจ้ะ นี่ ปลาไข่นะครับปลาไข่
ได้ค่ะลูก
สวัสดีครับ
เนื้อนิ่มทานอร่อยกันเลยนะครับปลาทูนะครับ อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
เนื้อนิ่มทานอร่อยกันเลยนะครับ แม่กลองแท้ๆกันเลยนะครับ อร่อยนะครับ กินนะลูกๆเนื้อนิ่มทานอร่อยกันเลยครับพี่
โอ้ยเฟิร์สช้อยของมันเลย
เอาไหม แม่กองเหรอ เอาไหม
ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้ถาม ไม่เอาแอปเปิ้ลเหรอ
นี่น้องเอาไปไหว้เลย
แอปเปิ้ลสิบบาทเพื่อนๆ ขำเจ๊สาวอ่ะนัดเราแต่ตัวเองกลับไปที่ห้องบอกถามห้องไหนอ่ะ
<laughs> เออ
ที่แฟลตเราหัวเราะกากอะไรมาเอ้า
เออไม่ไหวไอ้คนนี้เนี่ย
ยังไงกันเนี่ย
เลย มาข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งครับ
โอ้ยมีเสื้อผ้าน่ะ เลยอ่ะ แซนด์วิช แซนด์วิชแซนด์วิช
อืม อันนี้เสื้อผ้าอาภรณ์
ฝั่งนี้
อืม
เจอโชคดีโชคดีเออ
โทษครับ
มีที่ชาร์จปะตรงไหนมีที่ชาร์จร้านนี้มีปะ
นะ ไม่ปะไม่มีเหรอ มีที่ชาร์จโทรศัพท์ปะ
ที่ชาร์จโทรศัพท์เดินไปร้านโทรศัพท์อีกประมาณหกเจ็ดร้านค่ะ
ได้ได้ ครับผม
ของอะไรที่คุณดูดิ แหวน
แหวนน้องแหวน
กำไรน่ารัก กำไรอ่ะ อยากได้หัวชาร์จอ่ะ ไม่ใช่หัวนะสายอ่ะ
สายอย่างเดียวเหรอ
พูดสั่งสายไปแล้วเนี่ยสั่งไปเยอะเลย
มันยังไม่มาฮะ
สั่งวันนี้ อยู่มันก็ชาร์จไม่เข้าที่ทำงานอ่ะนะ
อืม
ในร้านอยู่ไหนอ่ะ
นู่นตรงนู้น
เนี่ยค่ะ
อ้าวสวัสดีครับพี่ อยู่นี่เหรอ โอ้ นี่เหรอเนี่ย นี่ไงใช่ไหม นี่ไงสายมีอยู่นะ เอาสายอย่างเดียวปะ
สวัสดีจ้า
นี่
เคสมีฟิล์มมี
มีสายอย่างเดียวป่ะไม่ต้องมีหัว
มีครับผม รุ่นไหนครับ
รุ่นไหนอ่ะ
โทรศัพท์รุ่นไหนครับ
อย่างนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ของไอโฟนใช่ไหม
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ของเขาเรียกอะไรไทซีป่ะ
ไทซีอยู่นี่ร้อยเดียวนี่
ไทซี
นี่
ชาร์จแรงไหมเนี่ย
ร้อยหนึ่ง เคสมีฟิล์มมีนะพี่ ของแท้ไม่ต้องห่วงแล้วเนี่ย
แรงไหมอะ
แรง
เอาลองเอาอันนึงก่อนอันนั้นเท่าไหร่
หนึ่งร้อยแรงแรง
ร้อยเดียวก็พอนะเพื่อนๆนะ
อืม
ไม่ต้องใส่ถุงละ มันจำเป็นต้องใช้ละ จำเป็นอะเงิน
<laughs>
เงินอะมีปะ เอาดูดิ
มีดิ
แบงค์พันก็ได้แล้วเนี่ยไม่กลัวอยู่แล้ว
ไปไหนหมดเนี่ย
นั่นนั่นนั่นหล่นเป็นฝูงแล้ว
โอ้ยขอบคุณมากพี่
แกล้งไม่มีตังค์ไงโยนโปยเลย
โยนทิ้งเลย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเค
ไปตรงนู้นต่อนะ
สวัสดีครับสนใจทำบุญให้กับน้องหมาน้องแมว
นะ
ของเยอะอันนี้มีอะไรขายมีชาขายไหม
เนี่ยกาแฟสดชา
กาแฟมีหอยนี่ไหมเบอร์ดี้
เบอร์ดี้ เบอร์ดี้มีป่ะเบอร์ดี้ เบอร์ดี้ไม่มี มานะ เอามีนู่นอีกเหรอ
เออพี่เพิ่งรู้เหรอ
เออตอนแรกนึกว่ามีแค่นี้ ตลาดนัดยาวใหญ่นะพี่ เพื่อนๆทุกคนนะครับเฮ้ยคุณหนุ่ยนี่วะเนี่ย
เอา ไหนยายหนุ่ย
ใช่เนี่ย
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
อ้าวสวัสดีครับ
ไม่ได้หรอก
ซื้ออะไรเนี่ย
ไม่เจอกันเลย
เอาเนี่ยไปมาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
อาไม่เป็นไร
ขนมมัน
ไม่เป็นไร ขอบคุณค่ะ ขนมหวานต้องงด
เหรอ
<chuckles>
ได้อะไรมากินเนี่ย
ได้อะไร ได้ของลูกทั้งนั้นเลย
เหรอ
พอดีเขามาอยู่กับแม่ตอนปิดเทอม
อ๋อ
อืม ไปไหนกัน เปิดตลาด
มาเดิน
แล้ว
ชม
ซื้อของใช่เดี๋ยว
ก็กลับ
ใช่
กลับแล้วพี่
<chuckles>
ไม่ไปเที่ยวนู่นมั้ง
ไม่ได้ไปเลย <chuckles>
เมื่อวานเขาเลี้ยง
ที่ไหน
คุณสุชาติอยู่เลี้ยง
อ๋อใครเลี้ยง
ชาลี
อ๋อ อืม
<laughs> ครับ